ก็พากันตรงเข้ามางัดเลวาออกมาให้คนได้รู้ลุยศึกนี้ศักดิ์ศรีที่เรานั้นมีอยู่ใช้ใจสู้ร่วมกันเพื่อโชว์ศักดา ชวนจับมือกันรวมพลังใครที่ยังอย่าอายอย่าเลยอย่าช้าสงครามนี้ไม่มี
สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดูสงครามเพลง
บ สงครามเพลง
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับวันอาทิตย์วันหยุดสบายๆแบบนี้
ใช่ครับ ทุกวันอาทิตย์จะต้องเอาเสียงเพลงมานอกจากจะทำให้เราหายเครียดมีความสุขเวลาเราร้องที่ไหนก็ตามแต่แล้วเสียงเพลงนั้นยังทำให้ชุมชนของเราดีขึ้นได้ด้วย
ใช่ ใช่ชุมชนไหนมีนักร้องเสียงดีคัดเลือกกันเอาไว้ถูกไหมแล้วก็มาประกวดในรายการของเรามาปะทะกันแบบสงครามแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างรอบแรกนี่เงินรางวัลก็
ฮะ
20,000 สำหรับผู้ชนะจากมาม่า
20,000 บาท ใช่ผู้แพ้ก็ได้
ผู้แพ้ก็
10,000 จากมาม่าเช่นเดียวกันถ้าไปถึงรอบสุดท้ายเป็น
ครับ
champ of the champ ได้
500,000
จากมาม่าเช่นเดียวกันโอ้โห
เอาไปดูแลให้ชุมชนของเราดีขึ้น
ใช่แล้วนะอ่ะ
สัปดาห์นี้ใครเจอใครครับพี่
ของผมมาจากปราจีนบุรีอำเภอเมืองนะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองปราจีนบุรี
ฟังผมนี่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ
โอ้อันนี้
ตบมือหน่อย ก่อนอื่นเราต้องมีสงครามเปิดศึกโดยศิลปินของเรา
เปิดศึกของเรา
ใช่ครับ
นะครับคนนี้มีฉายาแล้วเพิ่งได้รางวัลมาหมาดๆเลยคนนี้
โอ้ รูปหล่อเสียงดีเพลงคนร้องกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ใช่แล้วอ้าวพบเลยนะครับ
หนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พง
ไผ่พงศธร
คนอยากเป็นแฟน ทำไมได้เป็นแค่เพื่อน คบมากี่ปีกี่เดือนให้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเองเหรอ ขอถามเธอหน่อยถามใจเธอหน่อยถ้าหากเป็นเธอ จะรับได้ไหมเลยกับคนที่เธอรักมาตั้งนาน ของห่วงของห่วง ถูก คว้าไปควงต่อหน้า เหมือนฝนที่ตกจากฟ้าไม่ตั้งเข้ามาให้เตรียมใจทัน เคยยืมไล่ศพสบตากุมมือนั่นหรือเพื่อนกัน เคยอยู่ใกล้ใจป่านนั้นถ้าเธอเป็นฉันยอมได้หรือเปล่า เป็นเพื่อนไม่ได้ เพราะใจ มันอยากเป็นแฟน ไม่ได้ควงแขนกอดเธอแน่นๆอะไรแทนไม่เอา ไม่เคยรักกันหรือมาตรฐานเปลี่ยนตอนเจอเขา ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอา ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงาห่างใจไกลตา ไม่ได้เป็นแฟน ยอมแขวนหัวใจลา ก่อนเมื่อใจเธอไม่สอนให้เป็นคู่ซ้อนก็ได้เวลา ไม่ขอทดเจ็บ นับถอยหลังเก็บใจคืนกลับมา ขอไปให้ไกลสายตาไม่ปรารถนา หรอกคำว่าเพื่อน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กิ๊กครับสวัสดีครับพี่ดูครับ
สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
คุณไผ่ครับ โอ้โหอะไรนะหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธร
หนุ่มตามฝันจากบ้านไกล
ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาต้องมีของจองชื่อฉายาชื่อไผ่ต้องให้ลงเสียงไอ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 อยากเป็นพี่กิ๊ก
เกียรติผมชื่อเกียรติไงไอ้หนุ่มเสียงเขียดเกียรติกิจเจริญ ดีไหม
ไม่เอาไม่เอา
น่ารักฮะเอาน่ารักไง
อันนี้
F F F
ขาย แผ่นไม่ได้
ใครไม่ได้เหรอ
ไม่มีใครซื้อเขารอหน้าฝนก็ได้ยินแล้ว
เอ้าก็มีคล้องไง
เป็น ไอ้หนุ่มเสียงไม่เครียดเกียรติกิจเจริญอะไร โอเคโอเค
ถ้าดูสัญญาเอาเนี่ยสัญญาหรือเอาดู
ดูสัญญา
ไอ้หนุ่มเสียงเขย่ารูดูสัญญา ดีไหมดีไหมดีไหมพี่ไผ่ดีไหม
โอ้ย ดีไหมโอเคไหม
ก็ของจองนะพี่
ของจอง
อ่า
เสียงเขย่ารู
เคยอยากรู้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
นักร้องเสียงสยิวหู
เฮ้ยสระอูยากหายาก
เพลงที่ร้องไปเมื่อกี้
เป็นเพื่อนไม่ได้หัวใจอยากเป็น
หัวใจอยากเป็น
หัวใจอยากเป็นแฟน
แฟนนะบอกเพลง
แฟน
ใช่ครับ
นี้เป็นได้รับรางวัลอะไรลูกทุ่งยอดนิยม
ลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งยอดนิยมของ
สุดยอดเพลงฮิตแห่งชาติอะไรสักอย่าง
แห่งชาติ
สยามดาราพี่สยามดารา
เกี่ยวสยามดารา
ครับผม
สยามดารา
ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมีจากสองทีมจากปราจีนบุรีแล้วก็จาก
โอปาจิน
ลพบุรี
ลพบุรีเนี่ยเขามาปะทะสงครามเพลงกัน
ใช่
โอ้นี่มาไกลเหมือนกันนะครับ
มาไกลมาไกลเขาเดินกันมาด้วยไม่ได้มา
โอ้ยเขานั่งรถมา
อ๋อเหรอครับ
เขาต้องมาปะทะกัน
เอาเพลงแบบทุกคนร้องได้เลยคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันงงจากกันก็เข้าใจอยู่
นี่เลยนี่เลยแล้วคุณไผ่เป็นกรรมการนะเพลงของตัวเอง
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าทั้งสองอำเภอนี่มีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญครับ
สงครามเพลงวันนี้เป็นศึกระหว่างปราจีนบุรีและลพบุรี
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ผมมั่นใจว่าทีมนักร้องของอำเภอเมืองปราจีนบุรีนั้นสามารถสู้กับทีมนักร้องจากทุกอำเภอทั่วประเทศไทยได้
แพรปราจีนบุรี
พี่รักจึงบอก ไม่มีหวานนอกคมใน
ช่วยปราจีนบุรี
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่น
สันปราจีนบุรี
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอน
ถ้าเราโชคดีได้เงินรางวัล 500,000 บาทนั้นเราจะนำไปช่วยเหลือโรงเรียนโสตศึกษา ซึ่งเป็นศูนย์ดูแลเด็กพิการซ้ำซ้อนในพื้นที่ของอำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ
อำเภอเมืองปราจีนบุรี
สู้ขาดใจ ไปจริง
บ้านอยู่เมืองลพบุรี ตัวน้องนี้
ขอต้อนรับสู่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี เรายินดีที่นักร้องของเราได้ไปร่วมแข่งขันในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลง
หน่องลพบุรี
มองลิบลิ่วแถวทิวคะนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน
เหมียวลพบุรี
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่กายชายเจ้าน้ำตา
ทรายลพบุรี
หน้าด้านมางานแต่งงาน เธอ อยากจะเจอ ผู้ชายสองใจ
ถ้าเราโชคดีได้รับเงินรางวัล 500,000 บาท เราก็จะนำไปตั้งเป็นกองทุนการศึกษาของอำเภอชัยบาดาล แล้วก็จะนำส่วนหนึ่งไปพัฒนาห้องสมุดที่โรงเรียนบ้านเขายายกะตา พวกเราชาวชัยบาดาลสู้ขาดใจอยู่แล้ว
ปราจีนบุรีและลพบุรีใครจะคว้าชัยต้องลุ้นกันนะครับ
รู้จักเรื่องราวของทั้งสองอำเภอสองจังหวัดนี้ไปกันแล้วเจอตัวจริงๆของเขาเลย
ใช่ครับ คนบ้านเดียวกันจากปราจีนบุรีและลพบุรีเชิญครับ
เชิญครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
มีคำปลอบโยนอยากมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี
ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
อะไร
ผมรู้สึกภูมิใจกับฝั่งจังหวัดผมมาก ลืมต้นตรีไปเลย
พี่ช่วย
ตอนนี้ไม่ต้องไปช่วยใครช่วยตัวเองก่อน
ไม่แต่พี่ช่วยเขาดูสนุกสนาน
สนุกสนาน
ใช่มีเสน่ห์
อ้าวคราวนี้จำเป็นแล้วครับคุณไผ่ คุณต้องเลือกมาฝ่ายหนึ่งครับ
อันนี้จังหวัดอะไรนะครับ
อันนี้ลพบุรี
ลพบุรีชัยบาดาล
อันนี้ปราจีน
คุณจังหวัดอะไรคุณจังหวัดอะไร
ผมยโสธรครับ
โอ้โห
อันนี้ไกลจริงพี่
เดี๋ยวยโสธรบ้านเดียวคุณหม่ำทำไมมันไม่ออกเหลี่ยมเนาะหม่ำนะ หรือพอแก่ตัวแล้วจะหน้าเหมือนหม่ำ
คือคอนเซ็ปต์เพลงเนี่ยก็จะเป็นนักสู้ชีวิตอยู่แล้วหนุ่มตามพันจากบ้านไกล
ครับ
ผมเลือกเอาที่ไกลๆดีกว่า
ครับ
ครับ
นะครับ
เอาไหนครับ
ลพบุรีดีกว่า
โอ้
อันนี้เป็นคะแนนกำลังใจเล็กๆน้อยๆยังไม่มีผล
แต่ว่าทุกคนเสียงดีมาก
ทุกคนเสียงดีมากตอนนี้นะฮะลพบุรีนำไปแล้ว50คะแนนครับ
ขอขอบคุณครับคุณไผ่พงศธรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคเอาละเดี๋ยวสักครู่เรากลับมานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับ เอาละกลับมาสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับเดี๋ยวจะเริ่มสงครามในยกแรกกันแล้วนะครับระหว่างปราจีนบุรีกับชัยบาดาลลพบุรี
ครับ ลพบุรีในยกแรกนั้นนะครับจะเป็นการเลือกจากเพลงที่ผู้แข่งขันทั้ง3คนเนี่ยต้องเตรียมเพลงมาหลายๆเพลงที่ตัวเองได้รู้จักอยู่แล้วจะ
ใช่ ซึ่งไม่ว่าจะเปิดได้ป้ายไหนก็
ตรงหรือเปล่าต้องรู้จัก
ต้องรู้จักนั่นแหละเราร้องได้
ใช่ครับ
นะฮะโอเคตอนก่อนอื่นเราแนะนำคณะกรรมการของเราก่อนนะครับอาจารย์เจนพบจบกระบวนวันนะครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณตั๊กนะฮะตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับ
สิริพรอยู่ยอด ชมพูพุตตีสุทธิพงษ์วัฒนจัง
โบพุตตี้นะฮะ
นักร้องสาวเสียงดีสุนารีราชสีมา
สาวเสียงดี ราชสีมา
นักพากย์หนุ่ม
เสียงเหมือนยักษ์วีรศักดิ์นินกัด
เสียงดี
มันต้องเข้า
ต้องมีฉายาให้เขาไง
มันต้องมี
ยักษ์กับศักดิ์
ในสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมเป็นคน
ปาจีนเริ่มก่อนเชิญเลยครับทางนู้นครับ
ร้องก่อน เริ่มก่อนนะฮะตรงนี้นะครับอย่างที่บอกมีแผ่นป้าย8แผ่นป้ายนะฮะก่อนอื่นต้องถามก่อนใน3คนคุณสันคุณช่วยและน้องแชร์นะใครจะเป็นคนร้องสุดท้าย
ผมว่าให้ น้องแชร์ดีกว่าครับ
ทำไมฮะเพราะ
เพราะว่าเขาแชมป์ปราจีนอยู่ฮะ
พี่กิ๊กครับ
แล้วก็ยังเด็กอยู่ด้วยครับ
เห็นด้วยครับอย่าเก็บคุณช่วยไว้คนสุดท้ายเลยครับ
อะไรครับอะไรครับ
ครับ
ยังหัวหน้าทีมเขาจัดการจัดสรรมาแล้วว่าน้องแชร์นี่ควรอยู่สุดท้ายเพราะว่าเป็นนักร้องแชมป์ของปราจีนโอ
อ๋อนี่หัวหน้าทีมนะ อ๋อ จ้ะ
ครับ
เคนะครับเดี๋ยวงั้นคุณสันคุณช่วยนะฮะเลือกแผ่นป้ายครับ8แผ่นป้ายนี้นะฮะเริ่มต้นด้วยกระดาษทิชชู่ซิลนะครับเนสวีต้าธนาคารธนชาติและสุดท้ายนะครับอิงอ่อนทางด้านล่างนะครับเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นครับผ้าอนามัยลอรีเอะซีพีและโรซ่าเลือก1แผ่นป้ายครับอันไหนดีครับอันไหนดี อันไหนดีครับ เอ้ย โอเครู้แล้วอะไรดีครับ
เอาอิงออนอยู่ครับ
เลือกมาอิงออนนะครับเป็นเพลงอะไรต้องร้องเพลงนั้นนะครับอิงออนนะครับเป็น
ครับผม
โอ้ รุ่งสุริยาเอาใครร้องพี่ช่วยร้องไหมเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเร็วพี่เขาจะเต้น เอาไหมเอาไหม
เพลงนี้ไม่เหมาะกับผมครับผมเพราะว่าให้น้องสารร้องจะเข้าท่ากว่าครับ
น้องสันนะโอเคนะครับเพลงนี้นะครับรักหนีที่เซเว่นจากน้องสันปราจีนบุรี
ครับผม
เชิญครับ